เต้นรำก่อนนะคะ
เสาร์อาทิตย์เป็นวันที่แม่ต้องทำงาน
ลาลาลา
ใกล้ถึงทางเข้าหมู่บ้านแล้วนะลูก
ค่ะ
แต่สำหรับลูก
ไปทำงานก่อนนะ
เหมือนได้ออกมาเล่นนอกบ้าน
จ้า ส้มก็มีโลละ40
อุ้ยไม่ใช่ลูกโลละ80ต่างหาก
อุ้ยลืมไปเลยโลละ80ค่ะ น้องแก้วค่ะ
ลูกช่วยงานอย่างสนุกสนาน
แก้วลูกใหญ่
ไม่เคยบ่นเหนื่อย
100 1 กิโล50 กิโลค่ะ50 บาทค่ะ นี่ค่ะ
แม่ภูมิใจและมีความสุขมาก
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากเลยลูก
ที่สำคัญที่สุด
อ๋อเหรอลูกไม่เป็นไรหนูเก็บไว้หยอดกระปุกนะคะ
คือการที่ลูกได้เรียนรู้และเห็นคุณค่าของเงิน
ค่ะ
กาฟิลเล่นเป็นเจ้าหญิงนะแม่เล่นเป็นเจ้าชายเวทีกล้วยเราไม่มีเราขายหมดแล้ว
ผลไม้บางอย่างขายหมดเกลี้ยงแต่การเรียนรู้ยังไม่หมด
ใช่
Breeze เรื่องเลอะเยอะเรียนรู้